นี่บรรยากาศ ภายใน คืนละห้าร้อยห้าสิบครับ แต่คุ้มมากเลย ที่พักโอเค กว้างขวางแล้วก็สะอาด แต่ผมอาจจะดูรกไปหน่อยวันนี้อยู่หลายวัน ซักผ้าตาก ห้องน้ำโอเค อืม แมงปอรีสอร์ท บรรยากาศข้างนอก ได้เลยนะเนี่ย โอเคเลย นี่ ฝั่งนี้เป็นร้านอาหาร อาหารอร่อยนะ นี่ติด ติดถนนใหญ่เลย ถนนนี่แหละ เส้นสายใต้เนี่ย ฝั่งนี้ฝั่งขาเข้ากรุงเทพ ออกจากตัวชุมพรมาหน่อยนึงสิบกว่าโลไอตัวตัวอำเภอหลังสวนน่ะ ห้องดีมากเลย เพิ่งเปิดได้หกเดือน แล้วอยากบอกว่าที่นี่ อาหารเช้าข้าวต้มอร่อยมาก อร่อยแบบ เท่าที่กินมาอาหารเช้าแต่ละรีสอร์ทมาเนี่ยที่นี่ เด็ดเลย เด็ดสุดเลย เตี๋ยวเรือแซ่บ เห็นไหม แมงปอรีสอร์ท ห้าร้อยห้าสิบ แถม นี่ บรรยากาศภายในร้านอาหาร นี่อาหารเช้าก็กินมุมนู้นกัน ฝั่งนู้นเลย ฝั่งนู้น เดี๋ยวเรือรถเด็ด
เตี๋ยวเรืออร่อยไหมเอาไว้แอปหมดแล้ว
นี่ดูเลยดูนี่ เขาเรียกอะไรนะ
เติมมาเยอะเติมมาเยอะนิดเดียวพอ
โอ้ยดูกุ้งเนี่ยเป็นตัวเลย ไข่ <laughs>
มาเยอะมาเยอะ
น่ากินเลย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ไปเลย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หกสิบเลยเนี่ย
อืม
อุ้ยน่ากินนะ
หกสิบบาทนั่นน่ะแม่
ได้ตั้งเยอะ
โอ้น่ากินที่ผาย ดูดิ
ก๋วยเตี๋ยวชิมไหม
วุ้นเส้นเหรอ
วุ้นเส้นหนูเอาวุ้นเส้นหนูอยากกินวุ้นเส้น
เออ
อืม
นะ อร่อยนะ
รสชาติก๋วยเตี๋ยว
ที่นี่อร่อยเลย อยากบอกว่า ข้าวต้มที่นี่อร่อยมากเลยตอนเช้าอะ มุมนี้ นี่มุมนี้จะอยู่มุมนี้เลย ตอนเช้า เมนู น่ากินมากเมนู ต้มยำชามยักษ์เก้าสิบเก้าบาท ต้มยำต้มยำโคตรกากเราอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้เราสั่งโคตรกากไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตอนเสร็จละ โอเคปะ
นี่เท่าไหร่อ่ะ เจ็ดสิบบาทน่ากิน
นี่ นี่อ่ะโคตรกากโอ้แนะนำเลยเด้อใครมาเนี่ย ดูดิ โอ้
เอาเอาอีกไหมอ่ะ
อืม นี่
เอาไม่เอาเลย
อยากชิมอ่ะ
อ่ะลองชิมดูอ่ะลองชิมดู ชิมนะ ชิมนั่นดูโอ้ยมีหมูเด้งด้วยไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้ย โอ้โห
โอ้ยน่ากินจัง
<laughs> น่ากินจังเลย
พากูไปกินทะเลเพื่ออะไรเนี่ย
เออ เอาชิมดู
เออน่ากิน
เป็นไง สั่งเลยสั่งเลย
อืม
โอ้ที่นี่มีแต่ของอร่อยเนาะดูดูดูแม่ครัวเขานั่น โอ้โหแม่ครัวที่นี่แม่ง ทำอาหารอร่อยจริงๆเลย
หวานก็ดีเลย
ฮะ
อร่อยมาก
กากโคตรอร่อยไหม อืม
อยากกินผัดกะเพราเนื้อด้วยไง
นี่ เออ
ไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวด้วยไงเนี่ย
เนี่ย ชิมดูชิมดู ไม่ต้องปรุง อร่อย ดูกาก อืม โอ้แม่มึงเอากากหมูอร่อยปะ
คุณเหมือนได้ตังค์แล้วอ่ะ
เอาอีกปะ นะ สั่งเหรอ ถึงว่าคนเขามาแวะกินตลอด
เอาเอาเอาผัดกะเพราอีกไหม
หืม
เอาผัดกะเพราก็
กินด้วยกันไหมอ่ะ
เอาอะไรเนื้อหรือหมู
ไม่กินเนื้อดิหาเนื้อก็ได้
อืม โคตรกากจริง โคตรกากหมู
อ่า
อืม ติ๊กเธอสั่งอะไรอ่ะ
หืม ไม่สั่ง
ไม่สั่ง
โอ
ไม่อะไร
้
ไซส์ M
โห
ผมบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบ
โอ้ย
เธอไปขอช้อนเขาอีกคันคู่นึงดิขอช้อนอีกคู่นึง
โอ้น่ากินมากเลย <laughs> เออ
โอ้
โอ
เอาเรื่องนะ
้
ก็น้องอัพไม่ไม่มีพอกินก็เลยต้อง
ไปเยอะนะเนี่ย ไม่คิดว่าจะ
ไซนี่กินสองคนได้สบายเลยเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบ โอ้โหดูข้าวก็ล้นละ
ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ไซส์ M
โอ้ เอาเจาะไข่ดาวเนี่ย
ไม่เอาจะทำไม
เปิดเข้า
กำลังข้นเลย
กินไข่ขาวก่อน
โอ้น่ากินเกิน กูถ่ายตอนกิน เนี่ยเนี่ยโคตรกาก ต้องตั้งชื่อ
แมนยู
เออ <laughs> เหี้ยโคตรกาก โอ้ อร่อยทุกเมนูเลยอ่ะ นะครับ อยู่ตรงข้ามกับ นี่เลย ที่ว่าการอำเภอทุ่งตะโก ขี่ถ้าลง อ่าหลังสวนขาเข้ากรุงเทพเลยอำเภอหลังสวนมาจะเจอเลยป้าย แมงปอรีสอร์ท อยู่แต่ยังเยื้องนิดนะ กับ ที่ว่าการ อำเภอทุ่งตะโก ติดถนนเลยที่จอดรถสะดวกง่าย ถ้าข้างในเต็มก็มีข้างหน้าข้างหน้าจอดได้ โล่ง เห็นไหมเดี๋ยวดู เห็นไหม แมงปอรีสอร์ท โอเคไหม ผ่านมา จะพักต้องต้องจองเลยมีสิบห้องห้องไม่เยอะ แต่คุณภาพแน่นมาก โอ้ นี่ เมนูเขาอ่ะโอ้ อยากลองไอ้เนี่ย เดี๋ยวเรือชามยักษ์เนี่ย
นี่นะอย่าง มันกากหมูหรืออะไรเนี่ย
เรือถ้วยยักษ์เรือพิเศษ หกสิบ เรือต้มยำ เรือใหญ่ แต่อยากรู้ว่าเรือเด็กนี่คือ อืม เมนูแต่ละอย่าง น่ากินทุกเมนูเลยอ่ะ นี่นี่ขอแนะนำเมนูนี่นี่ นี่นี่ ต้มยำโคตรกาก โอ้นึกว่ารถไถ นี่ ผลงานไม่เหลือซาก <laughs> อร่อยจัด <laughs> ก๋วยเตี๋ยว
ของพ่อเท่าไหร่
ฮะ
พ่อ
อันนี้ร้อยยี่เองเนี่ยไซเบอร์เลอร์เลย
รวมหมด
แล้วนี่อันนี้อันนี้ชามละเจ็ดสิบ โอเคเลยอ่ะ มาเลยนะครับตรงข้าม ที่ว่าการอำเภอทุ่งตะโก อร่อยมาก โอ้โห เอ๊ะข้าวต้มตอนเช้านี่ใครทำอ่ะ
พี่แหม่มค่ะเจ้าของ
รอโอ้อยากบอกว่า
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยอร่อยครับ ตั้งแต่ไปกินที่ รีสอร์ทมาทั่วประเทศมีที่เนี่ย
อันนี้อร่อยใช่ไหม
อ่าที่เนี่ยเด็ดสุดละอร่อยอร่อย
เจ้าของทำเองค่ะ
รอ
ค่ะ
อืม อร่อยมากเลย มีมีข้าวต้มข้าวไข่ลวกด้วยนะ
มีค่ะ
ติดใจ รักษามาตรฐานอย่างนี้ไว้ดีเลยได้ดีเลยอะ <laughs> ผ่านตรงไหนต้องแวะตลอดอย่างเงี้ย
อันนี้มาทำอะไรอะคะ
อ๋อมาลูกค้าอยู่ที่ไออำเภอเนี่ย ดู นี่ ดีเลยนะห้อง วันนี้เราจังมา <laughs> มาจังหวะพอดี จังหวะพอดีเขาไหว้ขึ้นศาล ขึ้นศาลหน่อย ทางศาล ครับฝากด้วยนะครับ กดฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ขับไปแวะไปครับ